วิดีโอนี้สนับสนุนโดย EVme AXA Ceramic Pro เชียงใหม่และฟิลลามิน่า สวัสดีครับ อันนี้นะครับคือ BYD Seal นะครับในวิดีโอนี้เราจะรีวิวภายในนะครับ แล้วเราจะลองเอา car seat กับ รถเข็นเด็กใส่ในรถน่าจะดูว่ามันมีที่เยอะแค่ไหน มันจะดีเท่า Model 3ไหมครับ แล้วก็วันนี้เราก็มีอิซาเบลนะครับ <laughs> อยู่แถวนี้นะ ที่นี่ถนนนี่safe มากนะครับ ไม่มีแทบจะไม่มีรถผ่านนะครับ แล้วก็เราก็จะถ่ายหน้าบ้าน แล้วก็อิซาเบลก็จะอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็โอเค เดี๋ยวเราจะดูก่อนนะ ข้างหน้านะครับ คันนี้มี frunk นะครับ ว้า <laughs> แล้วคราวนี้นะครับ BYD เขาจะทำ frunk นั่นแหละมีฝาอย่างนี้นะครับ แล้วมันก็กันไม่ให้ฝุ่นเข้ามานะครับ และอันนี้ใหญ่นะครับ มีที่ไว้ของเยอะแล้วนะครับ สายชาร์จอะแดปเตอร์อะไรนะครับ แล้วก็ เกือบจะใส่กล่องกล้วยได้อันหนึ่งนะครับ แล้วอันนี้มันมีแค่เดี๋ยวมันเป็นแผ่นอย่างนี้นะครับ แต่ว่าใต้นี้ไม่มีอะไรนะครับ ก็ อย่างนี้นะ ก็กว้างดีผมก็ชอบนะว่าเราเอาสายชาร์จอะไรมาไว้ข้าง หน้าได้นะครับ มันจะได้ไม่ไปปนกับของอย่างอื่นข้างหลัง แล้วมันก็หลายครั้งถ้าเราเอาไว้ข้างหลังนะครับ มันกลายเป็นจมเข้าไปนั้น แล้วก็ <laughs> ใช่แล้วก็กลายเป็น เอาของออกยากนะครับ แล้วก็ต้องเปิดท้ายหลังนะครับ มีปุ่มอยู่ข้างล่างนะครับ <laughs> ข้างหลังนี่ก็โอเคมีที่โอเคนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้เปิดประตูแบบใหญ่นะครับ เหมือนถ้าเป็น คอมบีสเตอะไรอย่างเงี้ยใน station wagon นะครับ ก็ ผมต้อง test ดูนะว่ามันจะมีที่เยอะแค่ไหน <laughs> ถ้าจะใส่ของนะครับ จะใส่ baby stroller นะ ก็คล้ายๆ Model 3 นะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็นี้นะครับคือ Cybex e-Priam นะครับ เป็น stroller ไฟฟ้านะครับ รถเข็นไฟฟ้า แล้วก็ อันนี้นะครับคือ medium size นะมันไม่ได้ใหญ่มากนะครับ มันมีรถเข็นที่ใหญ่กว่านี้โดยเฉพาะที่นอร์เวย์สวีเดนเขาใช้เอ็มมายุงก็เอา get down ไปไป อิซาเบลได้2 ขวบก็ ใช้อันนี้ได้สบายดีนะครับ ตอนนี้เราจะลองเอาใส่ในรถนะครับ ไม่ใช่เด็กนะรถเข็นนะครับ แล้วถ้าเราจะเอารถเข็นใส่ที่มันสะดวกสุดนะครับ ผมจะเอา seat pack นี่ใส่ก่อนนะครับ แล้วก็พับอย่างนี้นะครับ ให้มันใช้ ที่น้อยลงนะครับ แล้วถ้าเรายัดใส่นี้นะ แล้วเราก็เอา frame ใส่ทีหลังนะครับ เราจะได้เลือกได้ว่าบางทีเราต้องการแต่เอา frame นะครับ แล้วมอเตอร์3 กำลังจะบอกว่า Model 3 มันเอานี่ใส่ได้นะครับ แล้วมันก็จะรุบเข้าไปในนี้นะครับ ในหลุมนี่นะ แต่ว่า Seal ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ confirm but on the box test นะครับ คือ <laughs> ใน Banana Box Test นี่ Model 3 ใส่ได้ 6 กล่องนะครับในท้ายหลัง แต่ว่า Seal ใส่ได้แค่ 4 กล่องนะครับ แต่ว่าโอเคเราก็ต้องทำอีกวิธีหนึ่งคือ เราต้องเอา เฟรมนี้ใส่ก่อนนะครับ อย่างนี้มันก็จะตกเข้าไปในหลุมได้ แล้วเราก็เอา seat pack ใส่ทีหลัง แล้วส่วนใหญ่เราก็จะใช้ 2 อันพร้อมกัน แต่ว่าบางทีถ้าเราต้องการใช้แค่ เฟรมแล้วก็จะใช้เบาะ รถข้างหน้านั่นนะมันก็ ต้องย้ายอะไรเข้าออกนิดหน่อยนะครับ แต่มันก็ใช้ได้ work ดีแล้วก็ยังมีที่ไว้ของอีกนะครับ ตรงนี้เราจะวัดดูนะครับ ความยาวในนี้นะครับเป็น 103เซนติเมตรนะครับ ทางนี้นะครับ บานเท่าไหร่98เซนติเมตรนะครับ แล้วก็สูงแค่ไหนนะครับ ถ้าอยู่ในสุดนะครับเป็น 40เซนติเมตรนะครับ ออกไปนิดหน่อยเป็น 46เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ที่มันมีหลุมอันนี้นะครับ เป็น 75เซนติเมตร แล้วก็ จากนี้ไปถึงพื้นนะครับ เป็น 67เซนติเมตรนะครับ อ่ะอิซาเบลดีไหม อ๋อเลเซอร์เลเซอร์อันนี้ระวังนะไม่ต้องไปอย่าไปโดนตานะครับ <laughs> ตอนนี้เราจะวัดดูนะครับว่าเบาะมัน ยาวแบบบานแค่ไหนนะครับ อู้135เซนติเมตรก็ดีนะครับ แล้วก็ความสูงของเบาะนะครับ เป็นเดี๋ยวเราต้องนับผมด้วยนะ โอ้โหแค่ 31 หรือว่าโอเค สัก 32เซนติเมตรเบาะมันต่ำนะครับ แล้วเราก็เกือบจะเอาเท้ายัดใส่ใต้เบาะข้างหน้าไม่ได้นะครับ เบบี้เข้ามาโอเคจะเข้ามาครับเข้ามาเย่เย่เย่ แล้วก็เบาะนี้นะครับ มันเอนไม่ได้นะ เดี๋ยวจะให้ดูนะถ้าเราพับ ถ้าเราเอานี้ขึ้นเอาขึ้นนะครับ แล้วก็คลิก มันก็จะคลิกลงไป แต่ว่ามันก็ เอนได้สบายนั่งสบายนะครับเพียงแต่ว่าที่ไว้เท้ามันแคบหน่อยแล้วก็เบาะต่ำนะครับ ตอนนี้ครับผมชอบมากนะครับ คือฝาของ Isofix ข้างหลังนี่นะครับ เป็นอย่างนี้นะ มัน <laughs> ส่วนใหญ่เราจะพับฝาออก อันนี้มันพับออกไม่ได้นะครับ มันจะพับเข้าไปอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าก็ดี เพราะเราต้องการให้มันเข้าอย่างนี้อยู่แล้วตอนเราจะเอา car seat ใส่ในนี้นะครับ แต่ว่าคราวนี้นะมันก็มี Isofix ข้างหน้านะครับ <laughs> Isabel ก็จะปีนเข้าไปแล้วนะครับ เนี่ยมันมี Isofix ข้างหน้านะครับ แล้วก็มีสวิตช์ที่นี่นะ ถ้าเราจะปิด airbag นะ แล้วตัวนี้เราจะลองเอา car seat ใส่ในรถนะครับ test ดูนะ เป็นยังไงนะ โอเค แล้วก็เอาขานี่ ออกนะครับ แล้วก็ ดันเข้าไปโอ้ก็ง่ายดีนะ ทางเข้าในกว้างดีนะครับ โอเค Isofix base พร้อมแล้วครับ แล้วก็ตอนนี้ เราก็จะเอา Isabel อันนี้มันเป็น real world case นะครับ Isabel นักเหี่ย จะต้องเข้าไป โอเค ก็ได้นะครับ ประตูมันก็เปิดได้กว้างดีนะ แล้วก็หมุนเข้าไปอย่างนี้นะครับ อ่ะ Isabel let's go แล้วก็ตอนเราเสร็จแล้วครับจะเอาลูกออกแล้วก็หมุนไปอย่างนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้นะ ผมก็ต้อง ยืนก็ต้องเอา ขาหนึ่งใส่นี่แล้วก็ <coughs> กดปุ่มนี้นะครับ แต่ว่าต้อง ออกไปอย่างนี้เพราะว่ารถมันไม่ได้สูงมากนะก็เราก็ต้องยกขึ้นมาอย่างนี้นะครับ โอ้ ตอนนี้เราจะ test ดูนะครับ ถ้าเรามีเบาะอยู่ข้างหลังนะเรามีที่เยอะแค่ไหนข้างหน้าโอเคอิซาเบลอยากจะเข้ามาเข้ามาก็มัน มานั่งกันได้ดี นั่งกันได้ดีอ่ะ <laughs> เปลี่ยนเกียร์นะครับโอเค โอ้โหมีที่เยอะมากนะครับเนี่ยผม173เซนติเมตรนะเราจะลองขยับเบาะไปข้างหน้าจนถึงเท้ามันไปโดนใส่ข้างหน้าโอเคตอนนี้เราก็ลองเอนก็ได้นะครับ ลองเอนนี่ว่าเยอะแค่ไหนเนี่ย โอ้ ว้าวสบายมากเลยครับ <laughs> ที่กว้างนะครับสำหรับผู้โดยสารนะครับ โอเคตอนนี้ 10โมงเช้านะครับแล้วก็มอมี่ได้ตื่นนะครับแล้วตอนนี้เราก็เอาอิซาเบลเข้าไปในบ้านเพราะว่าเมื่อกี้อิซาเบลเริ่มวุ่นวายนะ เริ่ม หยิบหินอะไรนี่นะที่พื้นแล้วก็เอาไปทิ้งไปเลยนะครับผมก็ว่าหยุดหยุดหยุดเลยอิซาเบลก็ไม่หยุดนะครับแต่ก็ต้องเข้าไปในบ้านนะครับโอเคแต่ว่าเราจะถ่ายที่เหลือนะครับ ข้างหลังนี่เป็นอย่างนี้นะครับคือ ที่ผมโชว์ให้ดูเมื่อกี้นี้ครับ มันแคบหน่อยนะใต้นี่นะ ก็ถ้าคุณขายาวนี่ก็อาจจะ นั่งไม่ค่อยสบายนะครับแล้วก็มันก็มีกระเป๋า3อันอย่างนี้นะครับเฮ้ยผมไม่เห็นที่ไหนเนี่ยมันเป็น ใน Seal U หรือว่าที่ไหนนะครับเป็นเหมือนกันนะครับ แล้วก็มี USB A อันหนึ่งนะครับ USB C อันหนึ่งนะ มี ที่ไว้ของนี่อันนี้เป็นฝาอย่างนี้นะครับปิดฝานี่ก็ แล้วก็ประตูนี่ก็ปิดอย่างนี้นะ โอเคมีที่ถือที่นี่นะครับแต่ที่โน้นไม่มีแต่ว่าฝั่งอื่นก็มีนะครับ แล้วก็เช็คดูนะว่าเรามีที่โอ้ เยอะแค่ไหนโอ้โอเคโอเคมีที่สัก2 นิ้วนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะก็โอ้อันนี้ แคบกว่า <laughs> ไปโดนใส่กระจกแล้วนะก็ไม่รู้ว่าจะนับยังไง1 นิ้วมั้งหรือว่า ประมาณ1 นิ้วผมนี่ไป ถูใส่กระจกข้างบนนะครับแต่ว่าผมว่ามันดีอย่างหนึ่งครับคือ เขาก็ยืดกระจกไปให้มันเป็นหลังที่นี่นะครับเราจะได้มีที่ที่กระจกได้แล้วก็อันนี้มันจะกินที่หน่อยแต่ว่ามันเป็นอะไรเพราะมันอยู่ข้างหลังเบาะนะครับเทสลาเขาไม่มีอย่างนี้เลยนะครับแต่ว่ามันก็ต้องมีข้อเสียอื่นที่มันทำให้มันไม่รู้ว่าเขาจะต้องทำดีไซน์ไงให้มันแข็ง พอนะครับ stiffness มันจะต้องดีนะครับอันนี้ก็โอเคก็ใช้ได้นะครับแต่ว่า ไม่รู้ว่า Model 3มันเป็นยังไงนะผมจำไม่ได้นะครับแต่ว่านี้มี ที่ไว้แก้ว2อันนะเป็น center console อย่างเงี้ยนะครับไม่มีที่เปิดสกีนะแต่ว่ามันคงไม่ได้สำคัญนะ และข้างหน้านะครับก็มี เบาะที่ปรับไฟฟ้านะครับ อย่างนี้นะ แล้วก็มี Memory แต่ว่า Memory นะครับมันอยู่ในจอนะครับ เหมือน BYD คันอื่นนะ แล้วก็พวงมาลัยนี่ก็ ขยับได้ขึ้นลงเข้าออกนะครับ ก็ดี แล้วก็ที่บังแดดนี่ก็หมุนได้อย่างนี้ แต่ว่าดึงออกไม่ได้นะครับ แล้วก็นี่ก็ รู้สึกพรีเมียมนะครับ ภายในนะ แต่ต้อง น็อกคนจะได้รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ เสียงปิดก็ไม่ได้พรีเมียมมาก แต่มันก็โอเคนะครับ แล้วก็นี้นะครับ Air Vent เราปรับเองไม่ได้นะครับ มันจะต้องปรับในจอนะ เหมือนกันนะครับ ที่อื่นนะครับ เราต้องเข้าไปในนี้ เข้าไปในแอร์นะครับ เดี๋ยวปิดประตูก่อน Auto เนี่ย อันนี้เราใส่ Smart มันก็จะขยับไปเองนะครับ หรือว่าถ้าเรา switch เป็น ปิด Smart นะครับ เราก็สามารถที่จะ ปรับได้ว่า ช่องไหนจะไปจะเป่าไปไหน เหมือน Tesla นะครับ <laughs> ก็ดีนะ มันมีอย่างอื่นนะมี Air Purification อะไรเหมือนที่คุณรู้กับBYD คันอื่นนะครับ เดี๋ยวเราจะปิดแอร์หน่อยมันจะเสียงดังนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เหมือน BYD คันอื่นเราก็สามารถที่จะ rotate อย่างนี้นะครับ กดอันนี้มันก็จะหมุน แต่ว่า ผมไม่รู้ว่าต้องการเมื่อไหร่ เพราะผมจะใช้ horizontal screen ตลอดนะครับ มันสะดวกกว่านะดีกว่านะครับ แล้วก็ ปุ่มที่พวงมาลัยมันก็เป็นปุ่มธรรมดานะครับ มันไม่เป็น haptic feedback อะไรเหมือนรถเบนซ์อะไรนะครับ ก็ดีนะครับ ผมว่ามัน work ดีนะปุ่มอย่างนี้นะครับ เหมือนกัน stalks มันมี stalks นะครับ Model 3 ไม่มีนะครับ Highland นี่ไม่มีนะแฮนี่แบบเฮ้ย มี instrument cluster Model 3 ก็ไม่มีนะครับ คันนี้มี head up display นะครับ แล้วก็ตัวหนังสืออะไรก็ใหญ่ดีนะครับ ผมชอบนะ Model 3 ไม่มี head up display Tesla ไม่มี head up display นะครับ <laughs> แต่ว่าคันนี้มี charging pad wireless charging pad 2 อันดี ส่วนใหญ่ ทุกรถคันอื่นทุกคันมันจะมี charging pad อันเดียว แล้วก็อีกข้างหนึ่งอาจจะมีที่ แต่ว่าไม่มี charging pad ทำไมอ่ะทำไมไม่ทำ charging pad สองข้างเหมือน Tesla เหมือน BYD นะครับ โอเค แล้วก็นี่ก็เป็น gear shifter แต่ว่ามันแปลกนะคือที่เปลี่ยนเกียร์มันอยู่นี่นะครับ drive neutral reverse แต่ว่า park มันอยู่นี่ บางทีผมกดผิดนะครับ ผมกำลังขับอะไรอะไรแล้วก็จะกด park แล้วก็ไปกด ปิดรถแทน <laughs> โอเค แล้วก็อันนี้ก็เป็นโหมดนะจะเปลี่ยนโหมดนะครับ เดี๋ยวมัน อ๋อต้องรอให้มัน start ก่อนเนี่ยโอเค Eco Sport Normal ผมจะใช้ normal mode นะครับ มีที่ไว้แก้ว 2 อันนะครับ แล้วก็มีที่ไว้ของใต้นี้นะครับ USB A USB C แล้วก็มี 12 โวลต์นะครับ แล้วก็ ในกลางนี่ก็มีที่ไว้ของอย่างนี้นะ ก็ดีนะ มีที่ไว้ของเยอะนะครับ ผมชอบนะอย่างนี้นะครับ โอเค แล้วก็ เช็คดูมี โอ้โอ้โอ้ อันนี้กว้างดีนะครับ ทางคนขับนี่นะ โอเค ตอนนี้คุณก็ได้เห็นนะครับ BYD Seal มันก็มีฟีเจอร์หลายอย่างที่ Tesla ไม่มีนะครับ และถ้าคุณไม่อยากจะซื้อ Tesla คุณไม่ชอบ Elon Musk คุณก็ซื้อ BYD ก็ได้นะครับ Build your dreams โอเค คงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็เราก็ไปกันใหม่ สวัสดีครับ